ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดินตัวเดินตัวเดิน
ตัวเดินเหรอ
แป๊บนึง ลีเจียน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 
ปั่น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 
โอ้โหว่าแล้วผม
โอเค
ลีเจียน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 
ว่าแล้วไงผมว่าแล้วไง
เครื่องไหนเครื่องไหนเครื่องไหน
ปั่นข้างบ้าน
เครื่องนี้เลยเครื่องนี้เลยเครื่องนี้
ข้าง
เครื่องนี้เครื่อง
เลยเครื่องนี้เลย
บ้านใหญ่ข้างบ้านใหญ่
นี้เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องหน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่
ผมปั่นเครื่องผมปั่น เอ้า
มาหน้าบ้านใหญ่ก่อน
ไม้พี่
ข้างบ้านใหญ่
มาหน้าบ้านใหญ่ก่อนมีสองคนมีสองคน
หน้าบ้านใหญ่พี่ผิดเครื่องผิดเครื่อง
ไปเลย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 สองคนเลยปั่นสองคนมี perk เครื่องไป
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเลยมี perk เครื่องไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณอย่าลืมแล้วอย่าลืมปั่นแยกกันสิ
เออว่ะไอ้เชี่ยต้องปั่นด้วยกัน
อยู่หน้าบ้านใหญ่ผมก็พูดอยู่ว่าอยู่หน้าบ้านใหญ่
เกือบแล้ว
เอา
พี่
เกือบแล้ว
โอ้โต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 
เอ้า
เคไม่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไหน
เป็นไร
ปั่นเครื่องนี้ไม่ใช่หรอเนี่ย
วะอยู่ไหนอยู่ไหนบ้านใหญ่เหรอบ้านใหญ่เหรอบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ผมบอกแล้ว
ใช่ใช่บ้านใหญ่
ข้างบ้านใหญ่ข้างบ้านใหญ
บ้านใหญ่ เดี๋ยวผมไป่ให้เขาเห็นเลยเออ
อ้าวเหี้ย
ผมจุกเองตัวเนี้ย
killer ยืนแถวบ้านฟ้า
อยู่ไหนวะ
ตัวไหนวะ
บ้านใหญ่
killer ยืนแถว
ลีเจียนใช่ไหม
ตรงไหนวะ
บ้านฟ้าใช่ลีเจียนลีเจียนยืนแถวบ้าน
ตรงไหนวะ
ข้าง
ฟ้า
ตรงไหนวะ
บ้านใหญ่ตรงนี้น่ะตรงมุมแม
อ๋อ
โอเคว่ะ
ปอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมพลาดไปแล้วเดี๋ยวผมไปให้ killer ตีหนึ่งทีแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเจ๊
เอ้ยอย่าเลย
เฮ้ยไม่ไงเพราะว่าผมไม่ผมพลาดไง
ประมาทแล้วว่ะ
จะได้แฟร์ๆจะได้แฟร์ๆจะได้แฟร์ๆโอ้ยระเบิดโอ้โหยื้อเกมแล้วอย่างนี้
เครื่องอยู่ไหนวะตรงนี้เหรอ เครื่องไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วไปนู่นน่ะตรงนู้นเลยหน้าบ้านใหญ่ตรงนู้นข้างหน้านู่นน่ะนู่นน่ะ
เครื่องนี้เครื่องซ้ายบ้าน
ทำไมผม
ตัวนู้น
เครื่องซ้าย
หาไม่เจอ
เออตรงไปตรงไปนู่นน่ะ
บ้านใหญ่อะซ้ายบ้านใหญ่อะของซ้าย
นี่เหรอ ไหนวะเฮ้ยหาไม่เจอจริงๆ
ที่นี่ดีชิปผมนี่เสร็จแล้ว
เดินแล้วเขาเดินได้แล้วเขาเดินได้แล้วเดิน
เอ้าเหี้ย
คุณเจษไปเลยคุณเจษ
ได้แล้ว
เอาละ
ไปเลยผมเองตัวเนี้ย
เออเขาเดินไปทางเครื่องแรกที่เราปั่นนะฮัลโหลเครื่องฝั่งนู้นเลย
กูมึนจัดเลยกูมึนจัดเลยกูมึนจัดเลย
อ้าวเฮียไป
เข้ามาเข้ามา
นอนน้อยตรงนี้แหละ
ฝั่งนู้นว่ะ
เข้ามาบ้านใหญ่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 ไม
นอนน้อยตรงนี้แหละ
โอเคงั้นพี่ปั่นนะพี่ปั่นถ้าเขามาบ้านใหญ่พี่ปั่นแล้วนะ
่ เข้าไปเครื่องฝั่งนู้นเข้าไปเครื่องข้างขวาบ้านใหญ่อะ เข้าไปเครื่องที่เราปั่นเครื่องแรกอะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ปั่นแตกโชว์เลยจริง
โอเคโอเคโอเค
ผมฉีกไปปั่นโซนบ้านฟ้านะ
เจอผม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 อยู่ผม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 
โอ้
โอเคโอเค
มางั้นมาบ้านฟ้ามาอ้ามา
ได้ผมเงี้ยเราเทมอยู่ผมเงี้ยเราเทม
อยู่ผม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 
ไม่น่ามีโนวัน
เป็นฉีกไปฝั่งบ้านเขียวนะ
เปได้เปนะเซฟเซฟด้วย
มันชิ่งนะขี้เกียจนะพี่เกียจ
ไม่ข้าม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 
วิ่ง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 
ฮิวตัวเองนะ
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่ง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 
เฮ้ยเขาวิ่งแล้วเหรอ
วิ่ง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 ไม่เป็นไรโฟเบีย
เอาแล้วว่ะโดนว่ะเจ็ดโอซ่าชแนล
มาดิครับแฮ่แฮ่ไม่แฮ่ไม่แฮ่วิ่งเลยผมวิ่งเลยผมวิ่งเลยผม
เอาต่อเอาต่อเอาต่อ
เขาต่อเลยเหรอ
ต่อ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 
เป็นปั่นข้างแทงน้ำ
เอ้ยกูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้เอ้ยโอ้
ได้แห่แล้วแห่แล้ว
โอ
โหค้างเฉย้เลยค้างเฉยเลย
คุณเจ็ดคุณล้มอ่ะ
ผมล้ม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 ล้มล้มมุมแบบล้มแบบ
ไปเลยไปเลยล้มมัน
ล้มแบบล้มแบบ เฮ้ยได้ไงวะกดล้มไม้ไปแล้วล้มไม่ได้เออโอ้โหใจมันหายแห่
ค้างเหรอ
กูโยนเกมแล้วไม่เป็นไรหรอกเพราะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ว่าผมตาแรกผมปั่นผิดไปไงก็ให้เขาหน่อยแล้วกัน
อืม เฮ้ย
แบบจะได้อันนี้จะได้แบบแฟร์ๆหน่อย
ปั่นไปปั่นไปไปอยู่บ้านใหญ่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 
อืม
เข้าไปทางขวาบ้านใหญ่นะตรงที่ไปตรงเครื่องแรกที่เสร็จอะ
ผมยังไม่ใช้ไม้ผมยังไม่ใช้ไม้เขาไปเครื่องแรกที่เสร็จ
เขาน่าจะมาวิ่งมาชัวร์อ้ามไปเลยอ้ามไปเลย
ยังพี่ยังไม่ต้อง
เขาไปเครื่องแรกที่เสร็จ
ปั่นก่อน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  มาพี่ไม้พี่ไม้เขาเดินมา
อืมปั่นอยู่ปั่นอยู่
เขาไปเครื่องเสร็จเขาไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
พี่ไม้ พี่ไม้พี่วิ่งไปพี่เจอเขานั่นน่ะพี่ไม้
โอเคโอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วมาละ ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่มารู้
มา
มันเดินหนีไปเลย
พี่ปินฉีกพี่ปินฉีกไปพี่ปินฉีกไปเลย
พี่ปิ่นเอ้ยฉีกปิ่นฉีกไปช่วยเจ๊หน่อย
เดี๋ยวผมเล่นเอง อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
เขาปั่น
อ้าวแล้วมันไม่ไปอ่ะ
เอางั้นปิ่นปั่นเดี๋ยวเขาช่วยอ่ะ
ปิ่นปั่นไปเลยปิ่นปั่นแถวบ้านเล็กไปเลย
ไม้ไม่อยู่ไกลเหรอ
อืม
กลัวไม้กลัวไม้
ไม้ไม่ได้อยู่ใกล้เหรอ
มาไปแล้ววิ่งมาแล้วมาวิ่งมาแล้ว
อืม นึกว่าปิ่นอยู่ใกล้ไง
ปิ่นปั่นไปเลยปิ่นปั่นไปเลย
เฮ้ยจิ้มวืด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 
โอ้ยาวแล้วอ้ำ
เล่นเลยเล่น
แห่แล้วแห่แล้วแห่
ยาวเลยอ้ำยาวเลย
เลยเล่นเลยเล่นเลย
แล้วแห่แล้ว อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผมยาวๆ
โอ้อ้ำยาวแล้วยาวแล้ว
ธนาหนึ่ง perk มีธนาหนึ่ง perk มีธนาหนึ่ง
เพิ่มไหม
perk มีธนาหนึ่ง perk อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
ธนาหนึ่ง perk แปลว่าอีกหนึ่ง perk อาจจะเป็นโนวันก็ได้นะ
ผมไม่รู้นะมีกั้นหน้าต่างหรือเปล่าเพราะเขายังไงนี่นะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่
อยู่ผมยาวๆอยู่ผมยาว
เออเขาไม่ข้ามถ้ามีกั้นหน้าต่างบอกเลยอ้ำแม่งเสร็จอ้ำเลยทั้งเกม
ยาวๆไปยาวๆไปยาวๆไปมีตาดำก็ยาวๆไป
ต้องพับแล้วว่ะ
เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้กันเดี๋ยว
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห
ปั่นเครื่องนี้กัน
ตีปิงว่ะ
ยี่ตีโคตรไกลเลย
เครื่องนี้เลยอ้ำเอ้ยเครื่องนี้เลยเจ็ด
ได้
แย่ละ
โอ้ยซอยไปซอยไป โอ้ยเอ้ยเออไม่เอ้ย
ผมล้มว่ะแม่งหลอกทืบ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 ไม้
หลอกทืบไม้หรือหลอกทุกคน
อุ้ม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 ปั่นไปก่อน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 
มันไปก่อนมัน
บอกด้วยนะว่าอยู่ไหน
นู่นน่ะอยู่นู่นเลยนั่นน่ะบ้านเล็กชัวร์เลยแม่งชัวร์เออ
อยู่ผมบ้านฟ้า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 บนบ้านฟ้าบนบ้านฟ้า
มาบ้าอ้ำมาบ้าอ้ำดูนะ
ไม่เห็นพี่ยังไม่เห็น
พี่ปั่นอยู่สองคน
ล่าสุดเขาทืบไม้อยู่เขาทืบไม้อยู่เขาทืบไม้ผมอยู่เขาทืบ
ไม่ได้มาทางปิดไม่ได้มาทางปิด
โอเคโอเค
ไม้ผมอยู่ เดินไปแล้วเดินไปแล้วเครื่องสองเครื่องสองคนสองคนเครื่องสองคน
เดี๋ยวผมไปดึงมันให้เดี๋ยวผมดึงมันให้เจสปั่นไปนะเจสไปก่อน
ได้ผมปั่นเลยผมปั่นอยู่
กลับมาเฝ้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 าโซนโซนโซนปั่นเลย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 
เฮียเฝ้าโซนต้องปล่อย แล้วปล่อยแล้ว
อ้ามพยายามบอกอ้ามพยายามบอก
เขาอยู่โซนอยู่บ้านฟ้าอยู่โซนอยู่บ้านฟ้าอยู่
โอเคให้โซนไปให้โซนไปให้โซนไป
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ปั่นโซนนู้นไปเลยฝั่งนี้ไม่มีเครื่องแล้วฝั่งนี้ไม่มีเครื่องแล้ว
โอเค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  เสร็จแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้ว
เดินไปเดินไปสองคน
ไปแล้ว
เครื่องนี้เสร็จแล้วเครื่องนี้เสร็จแล้ว
เดินไปเครื่องสองคนไม่ยังโซนอยู่ยังโซนอยู่
ปล่อยมันโซนปล่อย
ไปแล้วไปเครื่องสอง
เดี๋ยวผมวิ่งไป
มันโซนไป
คนไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
มาแล้ว
เขาเจอผมเขาเจอ
ต้องฉีกไปคนนึงอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ผมเขาเจอผมเขาเจอผมเจอผม
ฉีกต้องฉีกมาคนนึงฉีกมาคนนึงฉีกมาคนนึง
ไปเจ็ดไปแล้วไปเลยนะ
ปิ่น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 ไปปิ่นไป
วิ่ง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 
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยหลอกไม้ไม่ได้
ปิ่นไปปิ่นไปปิ่นไปเลยเดี๋ยวเขา
กลัวไม้ตัว
ปิ่นไปปิ่นไป
ปั่นเครื่องปิ่น
นี้กลัวไม้นะตัวนี้กลัวไม้
ปิ่นไปปิ่นไป
ปั่นเครื่องปิ่นเออ
ตัวนี้กลัวไม้พี่ปั่นต่อให้มาปั่นต่อให้มาปั่นต่อตัวนี้กลัวไม้พี่ตัวนี้
โอ้ติดอะไรวะ
โอ้ยทันปะวะ
ไปมาพี่แล้วว่ะเดี๋ยวนะ
ติดอะไรวะ
เดี๋ยวพี่ดึงก่อนพี่ดึงออกไป
ใช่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 ลง
กลับไปกลับไปกลับไป
พี่ดึงออกไป
ฮิวเลยพี่ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
กลับไปกลับไป ติดอะไรวะ
เฮ้ยคนนี้เขาไม่เคยโดนพี่หมุนนะวะ
ผมหมุนก็ยังตีวืดเลยพี่เมื่อกี้
ติดอะไรวะ
โอ้โห
แฮ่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 
แห่ว่ะแห่อามึงเสร็จกูแล้วน้องเอ๋ย
พี่บ้านฟ้าเล่นได้นะบ้านฟ้าเล่นได้
อืม
ไปเลยก็ได้
ผมปั่นตรงกลางผมปั่นตรงกลาง
แต่กลัวไม้นะพี่ยึกหลอกได้กลัวไม้ตัวนี้มันกลัวไม้
ผมปั่นตรงกลางผมปั่นตรงกลางผมปั่นตรงกลาง
มันฝันเล่นได้ฮะ
ปิ่นทำเครื่องเดิมก่อน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้โซนนี้เล่นได้หมดเลยโซนที่ผมโดนแขวนอะ
อืม
วิ่งฉีกไปฝั่งนู้นแล้ว
ผมอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางมาฮิวผมได้นะผมอยู่ตรงกลางมาปั่นด้วยกันก่อนก็ได้ จะฮิวก่อนไหมหรือไงดี
วิ่ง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 พี่มาวิ่ง ข้ามหน้าต่าง หลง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  ฝั่งนู้นอะไม้เล่นได้พี่สวย
ปิดมาเครื่องกลางปิดมาเครื่องกลาง
พี่ปิ่นมาเครื่องกลางเครื่องกลาง
เอาวะ มันดึงกับพี่ยาวมันดึงกับพี่ยาวเลย
เครื่องกลาง map เครื่องกลาง map เลย
เลยเลยเลย
มันเอาพี่แล้วมันเอาพี่แล้วเอ้ยมันไม่ทื่อไม้มันทื่อไม้มันไม่ทื่อไม้ยาว
โอเคโอเค ผมโดนแขวนผม โอเคโอเค มาเลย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 
เอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อนผมมีปั่น ตรงนั้นเล่นได้พี่
โอเคโอเค
ๆเออ
สวยสวยสวยพี่ฉีกมาเล่นแมทนี้เลยแมทเครื่องเสร็จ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 มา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 
ปิดฉีกเปิดประตูปิดฉีกเปิดประตูได้
สวยสวยไปเลยเปิดไปเปิดไปเปิดไป
เดินปกติเดินปกติไม่มีไม่น่าจะมีโนวันไม่น่ามีโนวัน
ไม่อยู่วะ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 
ไม่มีไม่มีเชื่อพี่เชื่อพี่ไม่มี
หิววะหิววะ
ไม่มีไม่มี
มาพี่ชัวร์มาพี่ชัวร์ตัวเนี้ย
มาประตูมาประตูอ่ะ
มาประตูใช่ก็มาประตูพี่ไม้มาฮิวพี่ไม้มาฮิวกลาง
มาประตูมาประตูประตูปิด
มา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 ดิมาดิ
map
มันเอ้ยมันตามพี่ว่ะเอ้ยมันไปประตูไปประตู
กลาง map กลาง map พี่กลาง map
โอ้ย
ไม่
นั่นไง
นั่นไง
โอ้ย
บอกแล้ว
ปกติไม่มีไม่น่าจะมีโนวันไม่น่ามีโนวัน
ไม่อยู่วะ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 
ไม่มีไม่มีเชื่อพี่เชื่อพี่ไม่มี
หิววะหิววะ
ไม่มีไม่มี
พี่นวล
ไปเลยไปเลยหาเลย
อะไรวะ
ไปเลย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 ไป
หาต้องหาต้องหา
ไปเลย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 
เลยไปเลย
ทำไมแอนิเมชันเดินปกติวะ
เปิดเปิดเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลยเหลือให้พี่เปิดก็ได้นะพี่มีกำหมัด
เปิดเลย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 
ถ้าผมโดนผมมีลูกเองถ้าพี่เอ้ยไปหาโทเทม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 
ผมมาอยู่มาอยู่มาอยู่
ถ้ามันมาประตูนี้อ้ำต้องไปช่วยนะ
ได้พี่ได้
ไปคนเดียวอ่ะใครอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่ผม
เหี้ยละ
มาผมต้องดึงแล้ว
เดี๋ยวพี่ดึงเองอ้ำไปเลย
ไปกลับ
มันกลับมันกลับ
โซน
99ประตูนี้99ประตูนี้99ประตูนี้99เดี๋ยวผมหาโทเท
โซนแล้วโซนต้องออกโซน
ออกเลยก็ได้
มผมหาโทเทม
ต้องออกแล้ว
นะออกเลยก็ได้นะออกเลยก็ได้นะ
ออกเลยเหรอ
ออกเลยออกเลยเจ็ดเปิดไปเลยเจ็ด
บ้านฟ้าไม่มีพี่บ้านฟ้าไม่มีผมเจอหลุม
เขาโซนปิ่นเขาโซนปิ่นเขาโซนปิ่น
ออกไปเลยออกไปเลย
บ้านฟ้าไม่มีตัวเทมพี่ต้องเดินไปดูโซนนู้นอะ
เขาโซนปิ่น
ไม่ต้อง
ฝั่งนี้ไม่มีเลย
อ้ำไม่ต้องแล้วอ้ำออกมาเลย ออกมาเลยเอาสามเอาชัวร์เอาชัวร์
ได้
งั้นผมออกกันนะผมออกกันนะผมออกกันนะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ออกเลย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 
เฮ้ยถ้าจะรอท่อจริงเหรอ เฮ้ยจะรอท่อจริงเหรอเดี๋ยวหลุดสองหน้า
ไปออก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 อ้ำออกอ้ำออก
ระวังนะเอาชัวร์ด้วยเอาชัวร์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 
มันไปแล้ว
โอเคออกแล้วออกแล้วออกแล้วโอเคโอเค